ลา
ตาแล้ว
ใช่
ครับ
หลุยเป็น character เด็กอย่างที่หลุยว่าอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมันก็อาจจะติดทุกคนอาจจะติดภาพหลุยในการเป็นแบบนี้ของหลุยมา ซึ่งเราเองนิสัยชอบแบบกระโดดไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของทุก ๆ อย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราไม่อยากเห็นหลุยในแบบเดิม เราเลยสร้างหลุยในแบบนี้ แล้วเวลาตัดต่อแล้วเราเห็นหลุยเดินออกมาเราพูดทุกครั้งว่าหลุยเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ทำไม
คือมันเป็นหลุยที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาเล่นดี
เขาเล่นดีใช่ไหมฮะเออ
ใช่เขาเล่นดีหน้าเขาเลยออกมาแบบ
เฮ้ย
พี่ว่า พี่ว่าอย่างนี้นะหมูอย่าไป คือมันไม่ใช่ที่เรารู้จักอะไรเงี้ย
อย่าให้เขาว่าเราได้ว่าเราผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำที่พี่ไม่น่าจะพูดเนาะ
พี่พี่ผมผมอยาก
อ่านก็รู้สึกแบบเรา
อ่ะผมผมอยากเล่ามากเลยว่าซีนเปิดตัวพี่หลุยคือพวกผมสองคนยืนอยู่บนเวทีใช่ไหมครับแล้วผมแบบตอนตอนนั้นเธอเพิ่งเปิดประตูมา เออใช่เธอเธอเธอ
ฉันอยู่หลัง
ยืนอยู่ข้างๆ ใช่ใช่ผมกับพี่อั๋นน่ะยืนอยู่บนเวที แล้วก็แบบกำลังเครียดเลยแบบ แล้วก็มีคนเดินมา ใส่แว่นดำเดิน ซึ่งซึ่งหลังหลังกล้องเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
ครับ
หลังกล้องเขาเป็นคนน่ารักคนตลก
อ่า
น่าพูดไป
คลิปเข้าบทปุ๊บเดินมาใส่แว่น อย่าให้เขาว่าว่าเราผิดคำพูดเขาได้ โอ้โหเกือบหลุดขำ พี่ไม่เหมือนยังไง
ใช่ใช่อันน่าเคยคุยกับพี่หลุยอยู่ว่าพี่หลุยถ้าสมมติแบบเราเล่นแบบเข้าซีนด้วยกันเงี้ยพี่สอนผมหน่อยดิทำให้ไม่ขำพี่อะทำยังไง
คือทำไมมันชอบหลุดขำเขาเงี้ยเหรอ
พี่
เพราะ
พี่หลุยคือผมมองตาคือผมหลุดเลยเอาจริง ๆ ช่วงนั้นนะช่วงนั้นนะคือแบบหลุดแบบทำไม่ได้เลย
มันจะมีช่วงหนึ่งอะแบบว่ารับเขารับหน้า รับหน้า
อ๋อใช่รับหน้าพวกผมอะแล้วให้พี่หลุยอะส่ง
พี่หลุยเล่นงี้เลยใส่แว่น
อ๋อมีจิ้มตาด้วยจิ้มตาด้วยอ่า
ครับผม
ยัง
ผมรู้สึกว่าเอ่อเนื่องจากน้องๆเนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในซีรีส์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการมาเล่นซีรีส์เนี่ยมันต้องสนุกนะ
ครับ เออ
มันมาด้วยมวลที่เครียดเฮ้ยเราอยากทำมันได้ดีเนี่ยซึ่งผมว่ามันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติมาด้วยความเครียดความกดดันเนี่ยมันจะมันจะเครียดทั้งหมด ผมก็เลยรู้สึกว่าต้องมา entertain น้องๆละลายพฤติกรรมใช่ผมรับบท
คุณก็คือรับบท entertain กอง
entertain กองละลายพฤติกรรมน้องๆสนุกกันให้หมดนะครับเข้าซีนก็เลยแอบหลุดขำกันบ้างใช่ครับผม
เออ เออเพราะมันแตกต่างจากตัวจริง
อ่า อ่า
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า อะไรเงี้ย
อ่ะประมาณนั้นครับผม
ครับผม
หลุยเป็นอะไร
น่าจะเก่งจริง หลุยนี่ผมชื่นชมเลยแล้วก็ความสามารถแบบรอบด้านมากๆ นะครับ เยี่ยมมากครับน้องชายอ่ะมาที่สาวสวยคนเดียวของเรา
ว่ามีคนเดียว
น้องมิวจ๋าอันนี้ถามแบบให้เมาส์บ้างดีกว่านะครับ ต้องมาอยู่ในกองเนี้ยท่ามกลางหนุ่มๆ เป็นยังไงบ้าง แสบซนขนาดไหนแก๊งนี้
แสบมากหมายถึงตัวหนูเอง
โอ้
อ้าว
ไม่เราแกล้งเขาหรือเขาแกล้งเราในกอง
ไม่มี หนูไม่เคยแกล้งใครเลยนะ
โอ้โห
อยากให้หนูเมาด้วยว่าให้เขาเมาหนูดีกว่า
จริงเหรอทำงานกับพี่มิ้วเป็นไงบ้าง
ต้องถามคุณซีเลยครับ
เออคุณ
ครับ สนุกฮะก็เห็นตอนตอนเข้าซีนอยู่ใช่ไหมพอพี่มิวหมดซีนนั้นปุ๊บผมเห็นเขานั่งกินอย่างเงี้ย
นั่งกิน พี่มิ้วหิว
ครับ
ครับผม
ทั้งวันทั้งวัน
ไม่เขาเติมพลัง ฉันเติม
มันจะมีงี้ สมมติวันนี้พี่มิวจะเข้าเข้าเข้ามามีมีคิว แล้วพี่มิวจะ direct มาหาผมคีนนี้มีอะไรกินอ่ะ
อย่างแรกเลยเหรอ
คีนก็จะบอกว่าวันนี้มีข้าวต้มครับอะไรอย่างงี้
อืม
พี่มิวบอกว่าเก็บให้พี่ด้วย แต่คีนก็ต้องไปผมปาก
ไม่ได้ทักมาแค่คีนนะ
จริงเหรอ
ทักมาหาพี่ด้วย
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปกตินักแสดงเวลาเขาส่วนใหญ่เขาจะคุยเนี่ยเขาจะถามว่า ถึงซีนไหนแล้ว ไม่ใช่
ข้าวเช้าวันนี้มี
มิวแบบมิวแบบเฮ้ยคืนนี้มีอะไรกินอ่ะก็เขียนไปสมมุตินะก๋วยเตี๋ยวครับ และอร่อยไหมอ่าแล้วพอบอกอันบอกอร่อย โอเคเก็บให้พี่จานหนึ่งอ่า แล้วเขาก็จะมา
ไม่แต่แต่ส่วนใหญ่อะจะไม่ถามว่าอร่อยไหมเพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่ามีอะไรบ้างหมูอะชอบหมูชอบกินไก่อะไรเงี้ยฝากเก็บให้หน่อยได้ไหม
อ่า
กลัวกลัวหมดกลัวหมดกลัวข้าวกองอร่อยนะครับอ่ะแล้วพูดถึง part ทำงานที่จะเจอเยอะๆก็คือน้องซี
ซี
สีใช่
เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับน้อง
ก็ตอนแรกเขาไม่ยอมคุยกับหนูเลย
ไม่คุยคือ
ไม่กล้าคุย
ปกติเขาไม่ค่อยคุยกับใครนะผมว่าทำไมทำไมซีไม่คุยกับพี่มิวล่ะ
ไม่ผมผมไม่เคยคุยกับพี่เขามาก่อนเนี่ย ตอนแรกแบบเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
แล้วเรายังไงเราคิดจะเข้าหาพี่เขาไหมหรือรอให้เขามาชวนคุยดีกว่า
เราเราก็ดูท่าทีก่อนว่าพี่เขาเป็นคนยังไง จริงจังหรือเปล่า
อ่ะแล้วเป็นคนยังไงล่ะ
เขาเป็นคนยังไง
แล้วเป็นคนยังไง
ใจเย็นจีใจเย็น
ใจเย็นเขาเป็นคนติดเล่นฮะ
อะไรนะ
เขาเป็นคนติดเล่น
ติดเล่นติดเล่น
ใช่ใช่เขาเป็นคนแบบเฮฮาปาร์ตี้สนุก
ขี้เล่นดีกว่าขี้เล่น
เออเขาไม่ได้ติดเล่นอย่างเดียวเขาติด love ด้วยครับ
อันนี้จังหวะดีมาก
ชอบครับชอบมาก
เออติดเล่นเชิญเชิญเชิญต่อ
ขี้เล่นนะเป็นคนขี้เล่นฮะแบบเอ่อชวนคุยก็สนุกครับ พอพอแบบได้คุยกับพี่มิวแล้วก็แบบดูแบบเฮฮาปาร์ตี้ดีฮะใช่
ครับ แล้วสรุปตอนหลังยังไงน้องคุยด้วยไหมมิว
ก็คุยไม่หยุดเลยเหมือนกันนะคะ ก็ชวนกันกินเหมือนกันเธออย่าว่าฉันกินอย่างเดียวนะยันนี่ก็กินกับฉันค่ะ ตอนเวลาเวลาทอดอะขอเมาได้ไหมอะ
เชิญเลยเชิญเลยเต็มที่ค่ะไม่ต้องถ้าจะขนาดนี้หนูไม่ต้องขอนะคะหนูเมาส์เลย
เวลาที่กองอะเขาจะมีแบบว่าช่วงกลางวันจะมีแบบของกินเล่นอย่างเงี้ยเกี๊ยวทอด
อ่า
มีหลักฐาน
มีมี
ซึ่งซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเห็นแล้ว เพราะว่าหนูก็รี story แล้วยายนี่ก็นั่งกินกับหนู ใช่ไหม
ครับ
ยายบุ๊กด้วย
เรื่องมีอยู่ว่าพี่บุ๊กกินก่อน เสร็จปุ๊บพี่บุ๊กกินไปเรื่อยๆพี่บุ๊กเหมือนหันซ้ายหันขวาคีนกินไหมกินเหรอพี่ตัวนี้ผมแบบว่าต้องต้องลดของทอด หันแบบพี่มิ้วยื่นไปให้พี่มิ้วกิน
ไม่คือทุกคนจะชวนกันกินอ่ะอาจจะเป็นแบบอะไรที่มัน มันไม่ใช่มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราต้องเติมพลังอ่ะใช้คำพูดดีปะ
อ่า
เราต้องเติมพลังอย่างเงี้ยก็ชวนกันกินแบบไม่อยาก
ครับ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าได้คุยกันด้วยได้ทำความรู้จักละลายพฤติกรรมกันไป แต่สุดท้ายนักแสดงกองนี้อาถามผู้กำกับดีกว่าบรรยากาศในกอง มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
ก็เฮฮาอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็คนชอบอามกันนั่นแหละ
ไม่ไม่ต้องบอกพี่กอว่าเขามีหมอนวดประจำกอง
อ่ะไอไอใครมิวเนี่ยแหละ แต่ว่าเอ้ยก่อนก่อนก่อนไปเรื่องหมอนวดอยากเสริมเรื่องความน่ารักของมิวนิดนึง
ครับเชิญครับ
คือด้วยความที่พี่มิวเขาแก่กว่าพี่ซีเขาต้องเล่นเป็นเพื่อนกัน
โตกว่าโตกว่า
โตกว่าโตกว่า
โตกว่า
ไอเกิดก่อนนิดหน่อย
อ่า
อ่า
เกิดก่อนแป๊บหนึ่งเกิดก่อนแป๊บหนึ่งพี่ซีเขาก็เลยเกรงใจเขาก็เลยแบบเฮ้ยไม่รู้จะเข้ายังไงเว้ยเดี๋ยวแบบอาจจะโกรธอาจจะอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับ
แต่พี่มิวเขาน่ารักในการแบบเฮ้ยเข้ามาเป็นเพื่อนดีกว่าเขา take ในการเป็นเพื่อนเขาก็เลยทำให้สองคนนี้ดูเป็นเพื่อนกันอ่า
อ่า
อ่าใช่ครับ
และไอ้วันที่กินเกี๊ยวนั่นแหละ คือช่วงเช้าเราเป็นอะไรไม่รู้อะปวดหัว แล้วอ้วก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 แต่ก็ต้องทำงาน พี่มิวเขาก็แบบต้องมานวดขมับให้อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอครับเป็นรับบทเป็นหมอนวดด้วย
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้โห
ถึงได้ผ่านคิวนั้นไปได้
นะครับน่ารักน่ารักมากน้องมิวนะครับ
น่ารักเป็นคนน่ารัก
แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณพี่มิวนะที่แบบว่า มารับบทในเรื่องนี้นะครับทำให้เรื่องนี้มันเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะ ทุกคนขอบคุณพี่มิวหน่อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณพี่มิวครับปรบมือให้พี่มิว
บ
ส่วนหนึ่งหนูเป็นส่วนหนึ่งถือว่าทุกคนตั้งใจและเต็มที่กับงานด้วยแหละไม่ว่าแบบทีมงานทุกคนในกอง ทุกคนช่วยกันแล้วก็ตั้งใจหนูก็แค่แบบเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันหรือว่าเป็นส่วนเล็กๆที่แบบคอยแอบกินขนม
แต่ว่าก็เติมเต็มให้เรื่องนี้มันสมบูรณ์เนาะนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมอยากเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีก็คือว่าเราจะเห็นอยู่ว่าในเรื่องนะครับว่าหมูเนี่ยเขาแพรวๆมากในการเล่นมุก <laughs> ตัวจริงกับซีรีส์เหมือนกันป่ะ
เด็กยืนยันครับว่าไม่เหมือน
จี อยากเห็นหมูจีบพี่แกงบนเวทีอะทำได้ป่ะอยากเห็นไหมฮะ
โอ้ เอาแล้ว
จีบพี่แกงให้ดูหน่อยสิ
คอนเน็กแป๊บนึง
สวมจิตวิญญาณน้องหมูเดี๋ยวนี้
อ่ะหลุยมีอะไรอยากช่วยน้องไหม
ไม่ตอนนี้ยังยังโล่งอยู่เลยพี่ก็เลยปรึกษาพี่ได้แล้ว
ตาใสมากตาใสมาก